สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนสมัครเข้าเซิร์ฟเวอร์ Minecraft Smilekrub หรือ MC Smilekrub นะครับ อย่างแรกก็ต้องไปที่เว็บไซต์ของเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับ นี่นะฮะ ส่วนใครที่มี username แล้วก็ให้ล็อกอินไปเลยครับ ส่วนใครยังไม่มีก็ให้กด register ตรงนี้ครับ กดเข้าไปนะฮะ ให้ใส่ username ของคุณ เป็นอีเมลของคุณครับ ที่สามารถใช้ได้จริง เพราะจะมีการส่งข้อความเพื่อยืนยัน username ของคุณนะครับ nickname นี่ก็เป็นชื่อเล่นนะฮะ จะใช้อะไรก็ได้ หรือจะเป็น username ของคุณนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ให้ใช้ Facebook ที่ใช้งานอยู่นะครับ อันนี้จะเขียนหรือไม่เขียนก็ได้นะครับ พอ ใส่หรือกรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยทั้งหมดนะครับ ให้กดตรงนี้ครับ สมัครสมาชิก Smilekrub หรือ Register นะครับ จะขึ้นอย่างนี้นะฮะ นี่ฮะ โปรดตรวจสอบอีเมล please check your email นะครับ แล้วก็ไปที่ Hotmail เลยนะครับ นี่นะฮะ พอเราสมัครเรียบร้อย เราจะได้รับอีเมลนะครับ นี่ให้กดเข้ามาที่ลิงก์นี้เลยนะครับ นี่ฮะ แล้วเราก็นำตรงนี้นะฮะให้มาใส่ กดตรงนี้นะครับ ผมสมัครไปแล้วนะครับ ก็ปิดนี้ไป เราก็ล็อกอินเลยนะครับ นี่นะครับเราก็เข้ามาอยู่หน้านี้แล้วฮะ แล้วเราจะเข้าเกมได้อย่างไรครับ เราก็ต้องมี Smile Key นะครับ หรือ Lift Key ที่ไปขอจากเพื่อนที่ เล่นอยู่ในเซิร์ฟนะครับ นี่ฮะ ผมก็ใช้ Lift Key นะครับ ขอจากเพื่อนมาฮะ ผมก็เติมไปแล้วละ50 บาท นี่ฮะ วิธีการซื้อ Lift Key แล้วก็มาเติมเงินนะฮะ ที่นี่ฮะ เติมเงินก่อนนะครับ นี่ฮะเราก็ใส่รหัสบัตรทรูมันนี่ครับ14 หลักนะฮะ แล้วกดตรงนี้ไป แล้วรอสักครู่นะครับ แล้วเราก็มาเช็คตรงนี้ฮะ ประวัติเติมเงินนะครับ นี่ฮะ แล้วเราก็กดช็อปนะฮะ เลื่อนลงมา นี่เราก็กดรายละเอียดสินค้าฮะ กดเข้าไปครับ พอเรามี50 บาทนะฮะ เรากดสั่งซื้อไปเลยฮะ พอสั่งซื้อนะฮะ เราก็จะได้คีย์ มาฮะ มาทางนี้ฮะ นี่ฮะ รับสินค้า เราก็จะได้มา บนนี้นะฮะ รายการใหม่ครับ เราก็นำคีย์ที่ได้ฮะ ตรงนี้ไม่อยู่ ตรงนี้นะครับ พอเรา สมัครหรือ ยืนยันสมายคีย์เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรามาที่ Google เพื่อโหลดตัวเกม ของเซิร์ฟเวอร์นะฮะ นี่นะฮะ จะไม่มีแจกครับ ให้หาเองครับ ให้พิมพ์มาไหมครับ นี่นะฮะ ก็พิมพ์มาเลย กดเข้าไปครับ กดดาวน์โหลดตรงนี้ฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้ description นะครับ นี่ฮะ ก็เลื่อนลงมาดู ตรงนี้ครับ นี่ฮะ กดเลย เราก็ กดตรงนี้นะฮะ หรือถ้าตรงนี้โหลดไม่ได้ก็ให้โหลดตรงนี้ครับ นะฮะ กดไปเลยฮะ นี่ฮะ แล้วก็ดาวน์โหลดไปฮะ พอเราดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้ตัวเกมนี้มานะฮะ กด run เลยฮะ หรือ Open ก็ได้ครับ ต่อไปนะฮะ กดอันนี้นะครับ ต่อไปฮะ ผมลงเรียบร้อยแล้วจะมาอยู่ในไดนี้นะฮะ นี่ฮะ เราก็อยู่ในนี้ฮะ แล้วก็ เข้าเลยฮะ เข้าตัวเกมที่เราสมัครไว้ครับ เข้าตัวเกมที่เราโหลดมานะครับ โอเคครับ รอนะฮะ นี่ฮะ กด play ฮะ นี่ฮะ ต้องย้ำว่าเป็นอย่างนี้นะครับ 1.8 นะฮะ แล้วกด save ครับ กด play เลยฮะ นี่นะฮะ พอเราเข้าเกมจะได้หน้าอย่างนี้นะครับ เรากดที่ multiplayer ครับ เราก็ยังจะไม่มีเซิร์ฟเวอร์ใดๆนะฮะ เรากด add server ครับ แล้วก็เอา IP ฮะ ถ้าเป็น ID แท้ก็ให้นำ2 IP นี้นะครับ ส่วน ID ปลอมหรือ ID เถื่อนนะครับ ให้เอาเนี่ยฮะ ก็พิมพ์เลยฮะ นะฮะ แล้วกด แป๊บนึงนะ แล้วกด นี่เลยฮะ เราก็จะได้อย่างนี้ฮะ ซึ่ง ID ผีสามารถเข้าได้เนี่ยฮะ เราก็กดเราจะเล่นนะคะ เราก็ต้องมากดที่นี่ก่อนเว็บนะครับ เริ่มเกม เล่นเกมแบบปลอดภัยนะครับ กดไปเลยฮะ นี่จะเป็นแบบระบบรักษาความปลอดภัยนะฮะ เราก็กดเริ่มเล่นขอรหัสผ่านนะฮะ นี่เราก็ก๊อปไปเลยครับ พอถึงง่ายนี้ให้เราพิมพ์ /login นะครับ พร้อมรหัสผ่านที่เราได้นะฮะ นี่ฮะ เราก็จะเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์นะครับ งั้นผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ